สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปพิเศษมากๆนะคะ ที่อาจารย์จะทำนายดวงรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง แบบฉบับ สิบสอง นักกษัตริย์นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากดูเป็น สิบสอง ราศีเป็นดวงรายปี สองห้าหกห้า สามารถไปดู playlist ด้านล่างอาจารย์ลงไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะอาจจะมี playlist แล้วก็ลิงก์ต่างๆตามราศีที่เป็นดวงรายปีให้กับทุกท่านได้รับฟังรับชม สามารถไปคลิกดูได้ตรง description box นะคะแต่สำหรับท่านใดที่อยากดูเป็น สิบสอง นักกษัตริย์ให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องเลยนะคะะก่อนอื่นเป็นปีใหม่เนาะอาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญนะคะคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาที่ไม่เกินกรรมสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าคุณมีสตินะคะสติมาปัญญาเกิดสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณฉะนั้นอาจารย์ขอให้คุณร่ำรวยเงินทองและร่ำรวยสติปัญญามากๆนะคะอ่าแล้วก็ไปไหนมาไหนขอให้ปลอดภัยหายห่วงนะคะเดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็ขอให้มีสุขภาพกายและใจแข็งแรงทั้งตัวคุณและครอบครัวของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะก็เรามาเข้าเรื่องอาจารย์ต้องบอกก่อนนะคะอันนี้มันทำนายโดยภาพรวมเขาเรียกว่า general reading ฉะนั้นอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่ามันไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านอยู่แล้วแต่อาจารย์อยากทำคลิปเป็นการกุศลที่อาจารย์ทำตลอดมา ห้าหก ปีแล้วนะคะยังคงทำต่อไปขอบคุณหลายๆท่านที่ติดตามอาจารย์มานะคะเป็นแฟนช่องของกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า หรือว่าเพิ่งมาติดตามกันในคลิปนี้อาจารย์ก็ยินดีต้อนรับมากๆนะคะก็อยากให้ดูเป็นแนวทางเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าแต่อาจารย์แค่อยากทำคลิปให้ทุกท่านดูเป็นแนวทางอาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะหรือว่าอาจสามารถเป็นกำลังใจมีพลังงานด้านดีๆกลับไปนะคะอาจารย์เชื่อเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้อาจจะทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะหรือว่าอะไรที่ต้องระมัดระวังก็เก็บเอาไว้นะคะสิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่ตัวเราขอให้คุณดำเนินชีวิตอย่างมีสติและดูคลิปนี้อย่างมีความสุขเราไปเริ่มรับฟังรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับปีละกานะคะหรือปีไก่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเรามาดูเป็นแนวทางกันเลยดีกว่านะคะใช้ไพ่พิฆเนศนะคะไพ่ไพ่ทาโรต์แล้วก็มีไพ่พิเศษขึ้นมาคือไพ่หินนะคะะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะปีไก่นะคะปีละกา Priorities Selenite นะคะ อันนี้จะเป็นคำว่า peace นะคะ ความสงบแน่ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน Temperance, Ten of Cups, The Death, Page of Wands, King of Pentacles, Eight of Cups, The High Priestess, Eight of Pentacles, Ten of Swords, Seven of Swords, The Chariot, and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น Four of Cups โอ้พลังงานขึ้นเป็นทิศทางที่สวยงามมากเลยนะคะ คือต้องบอกก่อนว่า คุณจะเป็น ที่นับหน้าถือตาเหมือนกันนะ มันเหมือนกับว่าสิ่งต่างๆที่ เราทำหรือสะสมมาโดยตลอด มันเหมือนกำลังจะตอบแทนเรานะคะ สมมติเราขยันมาโดยตลอด ตั้งใจ มีความกตัญญูอื่นๆ อะไรที่เป็นในรูปแบบ ในเรื่องที่ดีอะค่ะ สิ่งต่างๆดีๆมันก็จะเข้ามาหาตัวเราค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ อะไรที่มันเป็นพลังงานที่เป็นไม่ดีสิ่งไม่ดีพลังงานด้านลบอะค่ะ มันเหมือนกับว่ามันจะโดนขจัดไป เหมือนทิ้งเอาไว้กับปีหกสี่อะ แล้วเราเริ่มต้นปีหกห้าไปในทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะ แล้วก็จะมีความสงบทางจิตใจ มีสติ มีสมาธิ มีความคิดที่ดีมากยิ่งขึ้น เป็นผู้ใหญ่โตขึ้นมาอีกปีหนึ่ง หรือว่าความคิดของเราได้อาจจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ต่างๆ แล้วก็ คุณอาจจะเอาประสบการณ์ต่างๆอะค่ะ เอามาบอกเล่าให้กับผู้อื่นฟัง หรือว่าเราเองได้เรียนรู้จากมันและตอนนี้เราเราเป็นแบบเหมือน new version หรือว่ามีความสุขมากขึ้น มีสติมากยิ่งขึ้น ในการดำเนินชีวิต ความคิดของคุณค่อนข้างโลดแล่น มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดี อาจจะความจำดีมากยิ่งขึ้นก็ได้ เรียนรู้อะไรได้ไวมากยิ่งขึ้นก็ดี เพราะพลังงานขึ้นความคิดความทรงจำ มันเหมือนกับว่าเป็นการเคลียร์สภาวะด้านลบออกไปจริงๆ แล้วสิ่งดีๆเข้ามามากๆเลยนะคะ แล้วก็นั่นเป็นพลังงานขึ้นขึ้นความความเนี่ยสมองมันสมองมันดีมากๆ มันเหมือนกับว่า ฉะนั้นมันอาจจะเกี่ยวโคกับเรื่องการทำงาน การทำเงิน การเรียนของคุณมันเหมือนไปได้ดี หรือบางท่านเนี่ยอาจจะมีสติกับเรื่องความรักมากยิ่งขึ้นนะคะ กล้าที่จะออกมาจากสิ่งที่มันไม่ดี แล้วก็เรียนรู้ที่จะค่อยๆรัก ค่อยๆมีสติกับเรื่องความรักก็ได้ ดีมากๆเลยพลังงานขึ้นแบบไปได้สวยมากๆ ถ้าสติมาปัญญาเกิดสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณมากมาย พลังงานขึ้นการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย บางท่านอาจจะแปลว่า ย้ายที่อยู่อาศัย ย้ายกลับไปที่ถิ่นฐานเดิมนะคะ บ้านเกิดอะไรเงี้ย หรือว่าบางท่านอาจจะแปลว่าย้ายไปทำงานที่ต่างประเทศก็ได้ หรือว่าไปเรียนหรืออะไรเงี้ย หรือบางท่านอาจจะมีการเดินทางค่อนข้างเยอะก็ได้นะคะ ชีพจรลงเท้าเยอะก็ได้ หรือบางท่านอาจจะมีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถหรืออสังหาหรือปล่อยเช่าได้นะคะ เป็นได้หมดเลย คือได้มันมา หรือว่าขายได้หรือปล่อยเช่าได้นะคะ เพราะว่าพลังงานมันเหมือนกับว่าได้ของขวัญชิ้นโบแดงที่รู้สึกถูกตาต้องใจ บางท่านอาจจะได้แบบเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์มือถือแท็บเล็ต คอมอะไรที่มันเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะพลังงานขึ้นคำว่าได้มาเพื่อใช้ได้มาเพื่อจำเป็น มีคนให้เราหรือเรามอบของขวัญให้กับตัวเราเองก็ได้ เป็นได้หมดเลย แต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์เห็นมันเป็นการพลังงานมันขึ้นคำว่าจบจากสิ่งเดิมที่มันไม่ใช่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันดีมากกว่าเดิม จบจากความสัมพันธ์ คนที่มันไม่ดี สิ่งที่มันที่มันไม่ใช่สำหรับเราตอนนี้และเริ่มต้นสิ่งใหม่ มันเหมือนกับว่าเราได้ทำอะไรใหม่ๆมากยิ่งขึ้น เป็นการเริ่มต้นที่ดี เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากกว่าเดิม แล้วพลังงานมันเป็นคำว่าคุณจะเหมือนมีความขมักเขม้น มีการหาเงินเก่งมากยิ่งขึ้น มีเป้าหมายที่รู้สึกว่าชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะคะ แล้วก็คุณกำลังค้นหาตัวเองอยู่ก็เป็นได้ มีความคิด มีความอ่านในเรื่องคำว่าอยากทำให้มันดีมากกว่าเดิม อยากมีอนาคตที่มั่นคง อยากมีทุกอย่างที่มันเพียบพร้อม สิ่งที่เราต้องทำก็คืออดทนพยายามขยัน อาจารย์เชื่อว่าคุณทำสำเร็จแน่นอน เพราะพลังงานมันไปได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีอุปสรรคกลางทางบ้าง ทุกคนมันต้องเจอหมดค่ะ มองให้เป็นเรื่องปกติ ทุกคนเจอแม้กระทั่งตัวอาจารย์เอง อาจารย์ถึงบอกว่าก่อนที่จะได้ดี เราจะได้เรียนรู้จากบทเรียนบททดสอบก่อน แล้วเราจะมีโอกาสได้ดี เพราะพลังงานขึ้นคำว่า มันคือมันเหมือนกับว่ามีโอกาสมอบมาให้คุณ อ่า บางท่านอาจจะล้มและล้มอีกไม่เป็นไร คุณต้องลุกลุกขึ้นมาให้ได้อย่างสวยงาม เพราะอาจารย์เชื่อว่าคุณล้มแล้วลุกขึ้นมาได้ แล้วก็ลุกขึ้นมาอย่างสง่างามนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะเหมือนพลังงานขึ้นคำว่าที่หนึ่งอะค่ะ มันแปลว่าคุณเองอาจจะเป็นที่แบบ เอ่อ เป็นที่จับตามองก็ได้ หรือว่าตอนนี้คุณทำอะไรก็คือแบบมีโอกาสที่จะไต่อันดับแบบขึ้นไปได้เรื่อยๆ ประหนึ่งว่ายืนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ดีมากๆ แล้วก็บางท่านที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศ สื่อออนไลน์ สื่อโซเชียล การเดินทางอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนเหมือนการติดต่อการประสานงานจะยิ่งดีเป็นพิเศษเท่านั้นเองนะคะ แล้วคุณเองอะค่ะ เหมือนกับว่าอาจจะเจอลูกน้อง เจอเจ้านาย หรือว่าเจอเพื่อนร่วมงานที่ค่อนข้างดี หรือว่ามีคนแนะนำแนะแนวเราดีมากๆเลย เหมือนเจอกัลยาณมิตรอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ดีค่ะ เพราะพลังงานมันขึ้นคำว่าเหมือนเจอคนในครอบครัว หรือว่าเจออะไรที่มันอบอุ่นหัวใจ มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ หรือแบบอย่างน้อยถ้ามันมีอุปสรรคปัญหาเราจะมีสติมากยิ่งขึ้น เพราะพลังงานของคุณขึ้นเกี่ยวกับเรื่องมันสมองความคิดของคุณมาอันดับต้นเลยนะ คือดีมากค่ะ เรามาดูนะคะสำหรับเรื่องการงานแบบเจาะลึกนะคะเห็นไหมก่อนที่จะเจออะไรที่มันดี เราอาจจะต้องเจอในเรื่องผิดหวังเสียใจ หรือว่าเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดก่อนนะ แล้วมันจะได้ดีขึ้นมานะคะ The Sun ขึ้นมาเลย แล้วก็ไพ่ขึ้นความพยายามของคุณนะคะ คือพลังงานของคุณมันเหมือนกับว่าโชคชะตาต่างๆ มันเหมือนมันลิขิตมาแล้วระดับหนึ่ง แต่เราเองก็ต้องลิขิตมันด้วยอีกส่วนหนึ่งด้วยนะ เพราะพลังงานมันขึ้นคำว่าบางสิ่งบางอย่างคุณได้มาเพราะเหมือนประหนึ่งว่าโชคช่วย แต่อีกหนึ่งส่วนคือความพยายามของตัวเราและความสามารถของตัวเราเองด้วย พลังงานมันเลยเกิดขึ้นคำว่าเฮ้ยอยู่ดีแบบมันฟลุกอะเฮ้ยมันได้อะเราไม่คิดว่าเราจะได้แต่อยู่ดีๆได้อะไรเงี้ย มัน มัน มันอาจจะแบบมีอารมณ์แบบว่าเหมือนคล้ายๆดวงมันเปิดให้กับเรา เหมือนจังหวะชีวิตเราต้อง ต้องแบบทำงานเราได้ดี หรือว่าได้งานที่ถูกตาต้องใจมากยิ่งขึ้น แต่มันแปลได้เหมือนกันว่าอันนั้นอ่ะมันเราอาจจะสะสมมาแล้วไงเราอาจจะพยายามทำมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วมันก็เลยได้ด้วยทั้งสองอย่างมันเหมือนกับว่าดวงชะตาลิขิตมาส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเราผลักมันยิ่งขึ้นไปอีกอะค่ะถ้าเราอยากได้งานที่เราต้องการเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะมีความพยายามผลักดันตัวเองขึ้นไปฟ้ามันเปิดแล้วทำมันต่อไปสู้มันต่อไปถ้ามีปัญหาอะไรในช่วงนี้คือมันจะมีคนแก้ไขให้หรือเราสามารถแก้ไขได้แต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากให้คุณระวังเอาไว้ก็คือให้คิดก่อนพูดคิดก่อนเจรจาคิดก่อนทำลงไปเท่านั้นเองนะคะแล้วพลังงานขึ้นคำว่ามั่นคงในสิ่งที่เราทำแต่งานของคุณค่อนข้างเยอะนะเหนื่อยนิดนึงนะแต่มันได้ดีมั่นคงด้วยได้อำนาจบารมีหรือมีคนเชื่อฟังในสิ่งที่เราพูดคำพูดของเราค่อนข้างมีน้ำหนัก หรือว่าพูดแล้วโน้มน้าวจิตใจคนได้เก่งมาก นะคะเอ่อแล้วก็คุณเองจะอาจจะเห็นธาตุแท้ของคนแล้วก็รู้ว่าคนไหนควรยุ่งด้วยไม่ควรยุ่งด้วยเหตุการณ์ที่อันไหนที่มันเป็นบทเรียนให้กับเราเก็บมันเอาไว้ไม่เป็นไรทุกๆอย่างในชีวิตที่มันเข้ามาไม่ว่าดีหรือร้ายอาจารย์มองว่ามันคือประสบการณ์จงรับเอาไว้เถอะอะไรที่มันไม่ดีบางทีก็ปล่อยมันทิ้งไปรับแล้วก็ปล่อยมันอ๋อเรียนรู้จากมันแค่นั้นเองอะไรที่มันดีอย่าหลงระเริงกับมันแค่นั้นเองนะคะจงเตือนสติตัวเราเองเอาไว้นะแล้วก็พลังงานขึ้นการก้าวกระโดดในชีวิตของคุณมันไปได้ดีมากนะมันพลังงานขึ้นความสุขขึ้นมาเนี่ยพลังงานขึ้นแบบมีอำนาจมีคนเชื่อฟังเรามันไปได้ได้ได้สวยมากๆบางท่านอาจจะมีการปรับตำแหน่งขึ้นหรือว่าเปลี่ยนงานไปอยู่ที่ใหม่แล้วดีมากกว่าเดิมนะคะบางท่านอาจจะแปลว่าตัวเราเองขยายกิจการมีกิจการที่ดีมากยิ่งขึ้นทุกอย่างมันเหมือนเป็นการแบบฟื้นตัวมากยิ่งขึ้นไปได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็มันเหมือนกับว่าบางคนทำธุรกิจครอบครัวนะคะหรือว่าอาจจะเป็นในเชิงที่แบบทำงานที่ต้องโคกับผู้อื่นเยอะหรือว่าทำงานเป็นหนึ่งเป็นคนในครอบครัวกันรักเหมือนคนในครอบครัวอะไรต่างๆนะคะอาจารย์ก็มองว่ามันจะเหมือนไปได้สวยไปได้ดีนะคะดีมากๆเลยด้วยนะคะบางคนบอกว่าครอบเอ่อทำงานเหมือนพี่น้องกันบางคนบอกพี่น้องแบบสองปีบกับกาสลองหรือเปล่าคะอาจารย์ <laughs> ทะเลาะกันเอาไม่ใช่นะคะเป็นแบบเหมือนประหนึ่งว่าเราจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นมันจะเจอกัลยาณมิตรเจอคนที่ดีนะคะอาจารย์อาจารย์ก็แค่หยอกเล่นนะคะ <laughs> ไม่เอาสองปีบกับกาสลองนะทะเลาะกันเนาะพี่น้องแบบนี้ไม่ได้นะเออนะก็อยู่กันแบบพี่น้องคือมันเหมือนกับว่า คุณคุณจะคุณยังมีคนเคียงข้างคุณอะคอยให้กำลังใจคุณแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวเราเองต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนเนาะให้กำลังใจตัวเองให้มากเพราะอาจารย์ก็เชื่อว่าคุณทำได้ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่มันเหมือนว่าตัวเราเองต้องไฟท์ต้องต่อสู้ต้องแบบต้องบุกตะลุยเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็อาจจะต้องพบปะผู้คนเยอะเจอคนหลากหลายแบบคุณทำได้เพราะพลังงานมันขึ้นคำว่า คุณคุณแบบเหมือนชนะทุกสิ่งทุกอย่างเพราะความสามารถของเราแต่ต้องอยู่ในหลักศีลธรรมที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยนะคะอ่าแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่าทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องการนินทาว่าร้ายคนอื่นถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดอย่าไปทำอะไรเขาคือมันเป็นอารมณ์ที่ว่าคุณทำไม่ดีเข้าตัวไวมากแต่ถ้าทำดีมันก็จะเด้งเข้าหาตัวเราเองไวมากด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้น คุณพูดยังไงเป็นอย่างนั้น คำพูดของคุณอ่ะมันค่อนข้างมีน้ำหนักอาจารย์ถึงบอกตั้งแต่ต้นว่าให้คิดดีๆก่อนทำอะไรลงไปแล้วกันนะคะนอกนั้นไม่มีอะไรค่ะเป็นมันเป็นการแบบคือมันเหมือนราบรื่นอะราบเรียบไปได้ดีมากนะคะแล้วก็ถ้ามีปัญหาก็ก็แก้ไขได้ <laughs> ไม่น่าไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะคะแล้วหรือว่าบางท่านอาจจะแปลว่าคุณเองอาจจะได้งานที่มีความสุขมากกว่าเดิมก็ได้นะเพราะพลังงานมันขึ้นแบบความสงบจิตสงบใจหรือบางท่านอาจจะลาออกจากงานประจำมาทำอาชีพเป็นแบบเราเป็นนายของตัวเองอะแล้วเรามีความสุขนะคะหรือว่าบางท่านอาจจะเอ้ยตอนนี้งานอาจจะเอ้ยงานอาจจะไม่เท่าเดิมเงินอาจจะไม่เท่าเดิมแต่เรามีความสุขมากยิ่งขึ้นก็ได้สำหรับบางคนก็มีเยอะแยะนะที่แบบมันถึงจุดอิ่มตัวก็มีนะคะ อ่ะเรามาดูต่อสำหรับเรื่องการเรียนแบบเจาะลึกนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง อืมมันเหมือนการเดินทางไปต่างประเทศเนอะสำหรับบางท่านถ้าถ้าหลายๆอย่างคุณจะไปก็คือไปได้เลยนะสมมติทุกอย่างมันพร้อมหลายๆอย่างพร้อมประเทศเปิดนู่นนี่นั่นก็ไปได้นะคะหรือเรียนภาษาเพิ่มได้เลยค่ะเรื่องการเรียนของคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมีการหยุดชะงักเหมือนกันนะบางอย่างบางบางบางอย่างเราอาจจะบอกว่าเออพอแล้วอาจารย์ค่ะหนูท้อแล้วหนูพอแล้ว คือถ้าเราพยายามเต็มที่แล้วอ่ะมันสุดความสามารถแล้วเราไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะอาจารย์ก็ยังบอกเสมอว่าเรามีความเก่งและพรสวรรค์ที่มันไม่เหมือนกันนะคะคุณอาจจะไม่ได้ตรงนี้แต่ตรงนู้นคุณอาจจะแบบโหประหนึ่งว่าเป็น The Star เลยทีเดียวนะคะเป็นดาวเด่นอีกอีกอีกที่หนึ่งเลยนะคะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ใช่ของเราไม่เป็นไร มันต้องมีที่สำหรับเราแน่นอนนะคะแล้วพลังงานขึ้นการเดินทางแปลกเนาะมันขึ้นคำว่าเดินทางไปเรียนอีกจังหวัดนึงก็ได้หรือเดินทางไปต่างประเทศก็ได้แล้วเรื่องการเรียนของคุณอ่ะมันจะมีคนคอยช่วยเหลือก็เลยบอกว่าการเรียนของคุณไปได้ดีนะไปได้รอดอยู่แต่แค่ว่าอย่าอย่าอย่าขี้เกียจเท่านั้นเองมันเหมือนการการหยุดชะงักอะหรือว่าท้อใจกลางคันเนอะประมาณนี้อาจารย์จะบอกเสมอนะว่าอันนี้มันจุดเริ่มต้นอย่าเพิ่งท้อใจในชีวิตในอนาคตมันมันยากยิ่งกว่านี้นะคะอ่ามันมีอะไรหลากหลายแบบหลากหลายอย่างมากๆค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทดสอบตัวเราเองเริ่มต้นในการอดทนนะคะฉะนั้นทำให้ดีที่สุดทำวันนี้ที่สุดแล้วก็ขยันมากๆนะคะมันยังมีโอกาสที่จะสำเร็จเพราะพลังงานขึ้นคำว่าก่อนที่จะสำเร็จบางทีบางครั้งเราอาจจะต้องเจออุปสรรคก่อนต้องต้องเนี่ยต้องต้องอ่านเยอะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะประมาณนี้นะคะแต่สุดท้ายก็มีโอกาสที่จะทำได้สำเร็จดีมากๆเลยนะคะไปได้ไกลมากกว่าเดิมนะคะอาจารย์เราบอกว่าเออก่อนที่จะเจอเอ่อสิ่งดีๆบางทีบางครั้งเราอาจจะต้องแบบเอ่อเฟลหลายรอบก็ได้สำหรับบางท่านแต่ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลนะคะเพราะอาจารย์ยังเชื่อว่ามันคือมีโอกาสประสบความสำเร็จขอให้คุณสู้ๆอย่าท้อถอยนะ สำหรับเรื่อง เอ่อการเงินเป็นยังไงบ้างนะคะ การเงิน การเงินบางทีบางครั้งอาจจะมีเหตุต้องเสียไปกับการซ่อมนู่นซ่อมนี่การซื้ออะไรที่มันเหมือนเป็นสิ่งที่จำเป็นในช่วงประมาณต้นปีอาจจะใช้เงินค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่ประมาณกลางปีถึงปลายปีนี้เงินเข้ามาสะพัดมากเงินเข้ามาดีมากเรียกว่าเศรษฐีตัวน้อยๆเลยทีเดียวคือมันเหมือนกับว่ามันอาจจะแปลว่าคุณต้องลงเงินไปกับการทำอะไรสักอย่างลงทุนน่ะเพื่อต่อยอดแต่เดี๋ยวก็ได้กลับมานะคะแต่มันเหมือนกับว่าต้องใช้เวลานิดนึงในช่วงหนึ่งอาจจะแปลว่าบางคนอาจจะชดใช้หนี้สินผ่อนนู่นผ่อนนี่นู่นนี่นั่นอาจจะแบบ อีลุงตุงนางในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเงินจะเข้ามาดีขึ้นค่ะอาจารย์อาจารย์ก็ยังพูดคำเดิมว่าสู้ๆนะเพราะว่าเงินของคุณมีโอกาสที่จะเข้ามาดีมากๆกว่าเดิมประมาณกลางปีถึงสิ้นปีเป็นต้นไปหรือว่าถ้ามันเร็วกว่านั้นมันอาจจะแปลว่าถ้าบางคนทำอาชีพนะคะที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องประกันสุขภาพประกันชีวิตอะไรเงี้ยหมอแพทย์พยาบาลอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายคนอะไรที่ต้องบุกต้องลุยนะคะหรือเกี่ยวกับเรื่องสื่อสื่อออนไลน์ต่างๆที่แบบไม่ได้ผิดศีลธรรมอะไรต่างๆนะคะคือการค้าขายแบบอย่างซื่อสัตย์และสุจริตอาจารย์มองว่ามีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาดีมากๆหรือใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์อะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่อง พืชสวนไร่นาจะโดดเด่นเป็นพิเศษด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่อาจารย์ก็ยังมองว่าบางคนเนี่ยถ้าสมมติว่ายังมีพ่อแม่มีบุพการีที่คอยสนับสนุนในเรื่องการเงินเราอยู่เห็นเงินทุกบาททุกสตางค์ด้วยนะคะก่อนที่จะควักเงินออกจากกระเป๋าหรือใช้เงินของเขาแต่ถ้าเราหามาเองก็เก็บเงินไว้บ้างส่วนหนึ่งใช้ส่วนหนึ่งแต่อาจารย์มองว่าเดี๋ยวเงินมันจะเข้ามาดีขึ้นมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะต้องเรียกแบบนี้นะคะอ่ามันเหมือนกับว่าต้องเสียก่อนที่จะได้มันมาหรือว่ารอคอยเงินก้อนก็ได้นะคะเหมือนบางคนเนี่ยเหมือนเอ่อต้องทำงานให้ก่อนถึงจะได้ที่จะได้เงินมาก็ได้ประมาณนี้หรือมันกับเหมือนกับว่าเงินเข้ามาเรื่อยๆแหละแต่เข้ามาดีสุดประมาณกลางปีถึงสิ้นปีเป็นต้นไปประมาณนี้นะคะ อ่าสำหรับเรื่องความรักอาจารย์จะรวบยอดนะคนที่โสดคนที่สถานะไม่ชัดเจนแล้วแต่ไพ่จะบอก บางท่านอาจจะมีคนเดิมๆคนเก่าๆกลับมาให้รู้จักอีกรอบนึงนะคะมีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่าเสมอไปต้องบอกไว้ก่อนนะเออแปลกนะคือต้องบอกว่าตัวคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอคนที่เหมือนแต่งงานมั่นหมายได้เลยนะเนี่ย <laughs> จะบอกว่าเจอ เจอคู่ที่สมความปรารถนาหรือศีลเสมอกันสูงมากๆเลยอะค่ะเนี่ยมันมีการวิ่งไล่ตามวิ่งไล่จับถ้าสังเกตดูไพ่ <laughs> แต่ต้องบอกก่อนว่ามันเหมือนกับว่าต้องเริ่มจากความเป็นเพื่อนความเป็นพี่น้องกันก่อนแต่ถ้าถามว่าในกรณีบางท่านเนี่ยเป็นคนเก่าเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าๆคนที่เคยรู้จักเก่าๆกลับคืนมาก็ได้มันไม่จำเป็นต้องเป็นความสัมพันธ์หรือความรักเก่าๆเสมอไปมันอาจจะเป็นแค่คนรู้จักก็ได้นะคะที่แบบเอ้ยไม่ได้คุยกันมานานคุยบ้างไม่คุยบ้างกลับมารู้จักกันอีกรอบหนึ่งนะคะกลับมาทักทายเซฮายแล้วก็อ่ะตายละเป็นเป็นฝั่งเป็นฝาด้วยกันเลยอะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าในกรณีที่มิตรภาพเก่าๆในเชิงที่แบบเป็นความสัมพันธ์เก่าๆอ่ะอาจารย์จะหมายถึงความสัมพันธ์เก่าๆแฟนเก่าคนเคยมีความสัมพันธ์อะไรก็ตามแต่ ถ้ามันไม่ได้เป็นอะไรที่ร้ายแรงถ้าคุณทั้งสองคนอาจจะบางคนอาจจะโตขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่าทุกๆอย่างมันดีขึ้นแล้วก็บางท่านอาจจะมีการ return ก็มีแต่ถ้าบางคนบอกอาจารย์หนูไม่ต้องการพลังงานเก่าๆอันนี้เป็นสิทธิ์ของคุณนะคะอันนี้เป็นเป็นดวงชะตาของคุณเองคุณกำหนดเอาเองแต่เนี่ยพลังงานขึ้นมาอาจารย์ก็เลยต้องพูดแค่นั้นเองนะคะแล้วก็เนี่ยพลังงานของบางท่านอาจจะแปลว่าครอบครัวของคุณโอเคกับคนคนนี้ก็ได้แต่สิ่งหนึ่งก็ขอเตือนอยู่ดีให้ระวังคนที่มีเจ้าของเข้ามานะคะฉะนั้นคุณต้องดูดีๆดูกันนานๆนิดนึงไม่ต้องรีบร้อนนะคะคือสแกนกันระดับหนึ่งอ่ะอ่ะหลักเดือนอ่ะดูนิดนึงนะคะว่าโอเคไหมใช้ได้ไหม อ่าอะไรเงี้ยสืบประวัติไปเลยนะคะอ่าเราสืบไม่ได้อ่ะเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อนสนิทช่วยอ่าอะไรเงี้ยหรือว่าคนที่เราไว้ใจ <laughs> บางคนพ่อแม่สนิทอะไรเงี้ยสแกนกันนิดนึงก่อนนะคะพาไปเจอนู่นนี่กันก่อนนะคะมันมีโอกาสที่จะเจอสูงมากๆแต่ถ้าเราปิดกั้นตัวเองก็จะไม่เจอนะแต่ถ้าเราเปิดโอกาสอาจารย์มองว่าดวงของคุณน่ะมันเหมือนกับว่าหลีกเลี่ยงไม่พ้นประมาณนี้มีโอกาสเจอสูงมากๆค่ะแล้วเนี่ยถึงขั้นแต่งงานหมั้นหมายจริงๆจ้า เรียกว่าคนที่แบบเขาเรียกว่ามาอุปถัมภ์ค้ำชูมาหนุนนำไม่ได้เรียกว่าเขามาเปย์เรานะไม่ได้หมายถึงแบบนั้นแต่มันเหมือนกับว่าไปด้วยกันได้ไปด้วยกันได้ดีเข้าใจคุยภาษาเดียวกันเป็นหนึ่งว่าทัศนคติตรงกันคลื่นพลังงานมันจูนติดกัน <laughs> ประมาณนี้นะคะ อ่าสำหรับคนที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจน มีโอกาสที่จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นถ้าเขาเป็นคนที่ใช่มีโอกาสถึงขั้นได้เป็นแฟนและแต่งงานกันด้วยซ้ำไปหรือว่าคบกันนานแต่ถ้ามันไม่ใช่มันจะมีเหตุให้ออกไปแต่คุณก็จะเจอคนใหม่ที่มันเป็นเหมือนเอาจริงทั้งคนที่โสดแล้วก็สถานะไม่ชัดเจนมีโอกาสสมหวังเรื่องความรักนะจ๊ะไม่ธรรมดานะคะอ่ะก็ขอให้คุณเจอคนดีๆคนไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไปมีสติกับเรื่องความรักให้มากจงรักและเคารพตัวเองแต่พลังงานไม่ได้ขึ้นคำว่าโหยหานะต้องบอกก่อนว่าคำที่อาจารย์พูดว่าเปิดโอกาสคือเปิดโอกาสแต่ไม่ใช่ว่าโหยหาอู้รีบแบบหาแบบอ่าเขาเรียกว่าพลิกแผ่นดินหาไม่ใช่ปล่อยตามธรรมดาธรรมชาติเดี๋ยวมันก็มีเข้ามาเองถึงเวลาเดี๋ยวมันก็จะรู้สึกปิ๊งปังคลิกคลักกันเองอะจ้ะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วก็คนที่แต่งงานรวบยอดเหมือนกันคนที่มีแฟนค่อนข้างโอเคมากไม่มีปัญหาอะไรรักกันดีบางท่านเผลอๆอาจจะมีแบบมีบุตรมีลูกถ้าในกรณีบางท่านหรือรับน้องหมาน้องแมวหรือสัตว์เลี้ยงมาก็ได้หรือแต่งงานมั่นหมายหรือว่ารักกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นมีปัญหาอะไรก็คือเหมือนกับว่าเคลียร์กันรู้เรื่องมากขึ้นจับมือกันแน่นพอไม่มีปัญหาโอ้ดีนะคะสำหรับคนที่แต่งงานก็ดีเช่นเดียวกัน สำหรับเรื่องความรักของปีระกาปีไก่นะคะเป็นความรักที่มุ้งมิ้งมากค่ะเป็นหนึ่งดิสนีย์เลยนะคะดีค่ะนะคะเป็นถือว่าเป็นข่าวดีนะคะในเรื่องความรักมากๆนะสำหรับเรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะคะสุขภาพอืม ปวดหัวปวดศีรษะเป็นอาการทั่วๆไป นะคะเป็นอาการทั่วๆไปเหมือนทำงานเยอะทำงานหนักเป็นอาการเครียดเป็นอาการเหมือนเกิดจากการที่แบบตั้งใจ perfectionist บางทีมันแบบตึงไงอาการตึงเราก็ต้องไปนวดบ้างผ่อนคลายบ้างนะคะหรือหากิจกรรมที่ผ่อนคลายตัวเองให้มากนิดนึงละกันเพราะพลังงานขึ้นคำว่าเกิดจาก การทำงานการหาเงินความอาการที่แบบเราคิดซ้ำไปซ้ำมาค่ะอืมเป็นเป็นเรื่องสุขภาพใจได้ด้วยนะคะ อืมแล้วก็ให้เรามาระวังแค่เรื่องอาหารการกินทานอาหารไม่ตรงเวลากรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า เรื่องอาหารการกินก็ให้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 แบบ ให้ทานอะไรที่มันเหมือนกับว่า ให้เข้ากับกรุ๊ปเลือดตัวเองได้จะยิ่งดีนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนาะหรือทานอาหารพวก healthy ต่างๆก็ได้ค่ะ โอเคเลยสำหรับเรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นอาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามีสองมุม มีมุม dark มากๆกับมีมุมสว่างมากๆ ถ้ามุมสว่างบางท่านอาจจะมีพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเรากตัญญูเท่าที่ดีที่สุดเท่าที่เราไหวด้วยนะคะ ในเวลาเดียวกันคือกตัญญูเท่ากับความเจริญเป็นเรื่องจริง ยิ่งให้เรายิ่งเจริญเป็นเรื่องจริงอาจารย์พิสูจน์มาหมดแล้ว ยิ่งให้อาจารย์ยิ่งแบบสมมติเราให้ไปสามเท่าแล้วได้กลับมายี่สิบเท่าเยอะกว่านั้นด้วยซ้ำไปแต่เราต้องให้ด้วยจิตบริสุทธิ์แล้วก็บางคนอาจจะเป็นการดูแลไม่จำเป็นต้องให้เงินเสมอไปแล้วแต่เราเรามีมากก็อาจจะให้มากมีน้อยให้น้อยเอาที่เรารู้สึกไม่เดือดร้อนแล้วสบายใจเรานะคะดูแลให้ให้มากที่สุดเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าท่านจะอยู่กับเราได้นานเท่าไหร่เท่านั้นเองคืออ่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดละกันนะคะถัดไปอาจารย์เข้าใจว่าอีกโลกหนึ่งมุม dark มากๆตามที่เราเห็นตามข่าวเวลาเห็นตามข่าวอาจารย์ก็สะเทือนใจทุกครั้งนะคะเรื่องแบบนี้มัน sensitive มากๆฉะนั้นกตัญญูเท่าที่เราไหวค่ะทำเท่าที่เราไหวอาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลเป็นของของตนแล้วก็รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้าน อาจารย์อยากให้คุณจริงๆพลังงานของปีระกาคุณจะทำบุญกับอะไรก็ได้ค่ะทำไปเถอะขอให้ทำด้วยจิตบริสุทธิ์แล้วก็ไม่เดือดร้อนตัวเราเองหรือจะเป็นการสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นจิตอาสาก็ได้การสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะไว้ด้านล่างแล้วเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านแล้วก็ ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินทำบุญบางคนทานมังสวิรัติบางคนอาจจะเป็นการแบบไปจิตอาสานู่นนี่นั่นหรือว่าอื่นๆกรวดน้ำลงดินด้วยจะยิ่งดีนะคะ เอาเอาเป็นว่าไม่จำกัดค่ะคุณจะทำบุญอะไรทำได้เลยเพราะว่าปีระกาทำบุญทุกอย่างโอเคหมดเลยขอให้คุณแบบรู้สึกว่าอยากที่จะทำแล้วก็ คือจริงๆการทำบุญทุกวันก็ดีนะคะคือการทำบุญทุกวันถึงหมายถึงการโอนอย่างเช่นคุณโอนไปวัดพระบาทน้ำพุอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังนะจะทำที่อื่นก็ได้นะคะวันละสิบบาทยี่สิบบาทหนึ่งบาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงกี่บาทก็ได้ หรือว่าไม่คิดร้ายกับใครไม่ทำร้ายใครอืม แล้วก็เชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมนะคะว่าทำดีย่อมได้ดีทำชั่วได้ชั่วแต่อย่างที่บอกคือทำดีแล้วเราต้องเอะเราต้องไม่เดือดร้อนด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเป็นคนดีจนกระทั่งเขามาเอาเปรียบเราก็ไม่ได้บางสิ่งบางอย่างไฟก็ต้องไฟแค่นั้นเองเพื่อความถูกต้องมันไม่ใช่ว่าเราเราไม่ปกป้องตัวเองไม่ได้ด้วยนะคะฉะนั้นพลังงานมันเลยเกิดขึ้นว่าทำยังไงก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็ ขอให้คุณเอง มีสติทุกๆย่างก้าวในชีวิตเพราะพลังงานของคุณไปในทิศทางที่ดีมากไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากมายอะไรที่อาจารย์เตือนก็เอ่อก็แค่ระวังนะคะอะไรที่ว่าอาจารย์บอกว่ามันดีอย่าหลงระเริงกับมันทุกอย่างอยู่บนความพอดีไม่มากไม่น้อยเกินไปอยู่ตรงกลางแล้วเราจะมีความสุข นั่นคือการเดินทางสายกลางแค่นั้นเองนะคะขอให้ตัวคุณและครอบครัวของคุณสุขภาพกายและใจแข็งแรงมากๆนะคะ อาจารย์ก็ส่งกำลังใจให้กับคุณ แล้วก็ขอบคุณที่หลายท่านส่งกำลังใจให้อาจารย์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage TikTok นะคะ แล้วก็ ไอ จี ค่ะ มีสอง ไอ จี วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ